สวัสดีครับพี่ๆ FC ทีมงานแกะกล่องพระใหม่ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมทีมงานแกะกล่องพระใหม่นะครับมี พระ ใหม่มาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้ชมกันนะครับวันนี้ก็ กล่องใหญ่นิดนึงนะครับเป็นกล่องที่ ขนาด ใหญ่นะครับนะขนาด B นะครับขนาด B นะครับใหญ่ นิดนึงนะครับมา อะไรจะเป็นอะไรนะครับข้างในเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรนะครับแต่เดี๋ยว เรามาเปิดพร้อมๆกับพี่ๆทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้จองมา กฐินปีที่แล้วนะครับนะกฐินปีที่แล้วจนกฐินปีนี้อีกหนึ่งรอบนะ <laughs> ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะ ว่าข้างในจะคืออะไรและจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ ไป นะครับ วันนี้ใช้กรรไกรนะใช้กรรไกรนะครับ นี่ครับ ถ้ามันเหมือนที่ผมคิดนะครับก็ แน่นอนนะ มาดูกันครับมาดูกัน นี่ครับ โอ้ มีถุงข้างในอีกนะครับ มีถุงข้างในอีกนะครับพี่ๆครับนี่ฮะ มีถุงข้างในอีกหนึ่งชั้นครับพี่ๆครับ เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันนะครับตัดเลย แงบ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  สิ่งที่อยู่ข้างในคือ โอ้โหมีอีกหนึ่งชั้นครับมีอีกหนึ่งชั้นครับนี่ครับพี่ๆครับโอ้อะไรเนี่ย นะครับ ต้องแกะอีกหนึ่งชั้นครับ มานะครับ ยาวๆครับยาวๆ ประมาณคืบหนึ่งนะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับประมาณคืบหนึ่ง นะครับ อะไรเอ่ยอ่ะตัดไปเลยนะครับตัดไปเลย นี่ครับ นี่ฮะโอ้โหตัดโดนถุงครับตัดโดนถุงเขาครับเป็น นี่ครับ เป็นมีดครับโอ้โหเป็นมีดหลวงปู่พัดครับ เป็นมีดหลวงปู่พัดครับในซีนเดิมๆครับโอ้โหเมื่อกี้ ตัดโดนถุงไปนะฮะตัดโดนถุงซีลนะฮะไปนิดนึงนะครับ ตัดโดนถุงซีลไปนิดนึงนะครับนะ นะครับรายการนี้เป็นมีดหลวงปู่พัดนะครับเป็นมีดกฐินนะครับกฐินปี 2563 นะครับพี่ๆครับ เป็นมีดกฐินปี 2563 ครับ โอ้โหนะฮะนี่ยังมีคราบอยู่เลยนะฮะใหม่ๆเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับนี่ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะชมกันเลยดีกว่า นะ ไหนๆก็ตัดแล้วนะครับไหนๆก็ตัดแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหสาธุครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะนี่ขนาด5นิ้วนะครับเป็นมีดหลวงพ่อพัดขนาด5นิ้วนะครับนี่ นะครับ ขนาด5นิ้ว นะครับ ส่งมา1เล่มนะครับนะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับสมบูรณ์ดีไหมนะครับ สมบูรณ์ดีไหมนะครับ โอ้โหดึงไม่ออกฮะ ดึงไม่ออกฮะ ต้องโยกนิดนึงครับ ต้องโยกนิดนึงครับ โอ้โหดึงยังไงเอ่ยโอ้โหนี่ออกแล้วฮะ เป็นใบมีดเป็นทองแดงนะครับนะ เป็นทองแดงนะครับใบมีดเป็นทองแดง นะครับ นี่ครับ เป็นของวัดวังน้ำเต้านะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมเอ่ย วันนี้ต้องขออภัยนะครับนอกสถานที่จริงๆนะครับนะอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับในเรื่องของไฟในเรื่องของนี่ฮะ นี่ครับวัดหางน้ำนะครับนะ2563นะครับวัดหางน้ำนะครับไม่ใช่วัดวังน้ำเต้านะครับนะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ เป็นสร้างโบสถ์วัด หางน้ำนะครับ เป็นสร้างโบสถ์วัดหางน้ำนะครับรุ่นนี้ ใบมีดเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นโลหะทองแดงนะครับเป็นโลหะทองแดง มีเลขโค้ดไหมครับนี่ นะครับ ตรงนี้จะ ตีว่าหลวงพ่อพัดบุญญกาโม99นะครับ นี่ นะฮะ เหมือนจะไม่มีเลขโค้ดนะครับนะยังไม่เห็นเลยนะครับยังไม่เห็นนะ ถ้าดูด้วยตาตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับ อันนี้เป็นมีดขนาด5นิ้วนะครับ ฝั่งนี้จะตีสร้างโบสถ์วัดหางน้ำ2563นะครับ63นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะวันนี้ก็ได้มีดมานะครับมีดมา เป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับนี่นะครับ ขนาด5นิ้วนะครับขนาด5นิ้ว นะครับตรงฝักนะขออนุญาตนะเก็บก่อน นะครับ นะครับ ตรงฝักก็จะมียันนะครับแล้วก็มีลายเซ็นหลวงปู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ นะครับ นี่ ถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับ ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับนะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากภาพมันออกสีครึ้มๆมืดๆด้วยนะครับนะ ก็อย่างที่บอกพี่ๆทุกคนนะครับว่า นอกสถานที่นะครับวันนี้นอกสถานที่จริงๆนะครับ โอเคครับชมของสวยๆงามๆไปแล้วนะครับนะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับน้องๆทีมงานแกะกล่องพระใหม่ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะเดี๋ยวมีพระดีๆพระเด็ดๆนะครับหรือพระใหม่ๆที่สั่งเข้ามานะครับก็จะเอามารีวิวให้ชมกันนะครับว่า ทางทีมงาน สั่งอะไรมาแล้วก็ได้เหรียญอะไรมานะครับจะสวยขนาดไหนนะครับก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขออนุญาต ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ